สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้มีละครสั้น FC เรื่องคลอดลูกบนรถไฟเหาะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะคลอดตรงไหนทำยังไงคลอดได้จริงๆนั่นหรอ เธอได้ดูข่าวหรือเปล่า เด็กไปทัศนศึกษา แล้วคลอดลูก ระหว่างเดินทาง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น กับประเทศเราเนี่ยฮะ นั่นน่ะสิ คลอดลูกตอนไปทัศนศึกษาเนี่ยนะ โห อย่างนี้คงจะอายน่าดู เธอว่าหรือเปล่า ก็ใช่นะสิ อายแน่ๆ ถ้าใครได้มาคลอดลูกที่โรงเรียน ฉันว่าก็คงจะอายเหมือนกัน เฮ้ย ข่าวคลอดลูกเนี่ย ดังมากๆเลยนะ ก็ขอให้อย่าเกิดที่โรงเรียนเราก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันต้องเอาปี๊บคลุมหัวแน่ๆ เพราะว่าฉันอยู่โรงเรียนนี้ฉันอาย นี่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 ยีเกส ยีเกส เรียกทำเป็นไม่ได้ยิน มานี่หน่อยสิ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอน่ะ มีอะไรเหรอฮึ พวกเธอมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ แหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะน่า วันนี้ฉันจะชวนเธอไปสวนสนุก ฉันจะออกค่าบัตรให้ด้วย ไปหรือเปล่าฮะ เธอต้องไปนะ ถ้าไม่ไปแล้วก็เราจะตัดเพื่อนกัน เข้าใจไหม ใช่ไหมยีส้มเน่า ใช่ ถ้าเธอไม่ไปเราจะตัดเพื่อน เราจะไม่มีเพื่อนอย่างเธอ เธอก็ไม่รับฉันเป็นเพื่อนตั้งนานแล้วนี่นา แล้วจะมาให้ฉันไปเพื่ออะไร แต่ถ้าจะให้ฉันไป เธอก็เอามาก่อน 3,000 บาท ฉันจะไปแน่นอน เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย 3,000 เนี่ยนะ ฉันจะไปเอาเงินจากไหนให้เธอ ไอ้ส้มเน่า เอามาเลย 1,500 เกี่ยวอะไรกับฉันด้วยฮะ ไม่รู้ เธอต้องเอามาให้ฉัน ฉันอยากจะให้ยีเกตไปเล่นสวนสนุก เธอคิดบ้าอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะ บอกมาสิ ไม่บอก หรือว่า เธอโกหกฉัน ว่าเธอท้อง แต่จริงๆแล้ว เธอไม่ได้ท้อง และอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นไปได้ยังไง ที่เธอจะท้อง เป็นไปไม่ได้หรอก เธอไม่ได้ท้องใช่ไหม เกต เกต ฉันจะถามเธออีกรอบนึงนะ เธอท้องหรือเปล่า เธอบอกว่าเธอท้อง หรือว่าเธอแกล้งอำฉันเล่นๆ ฮะ เธอแกล้งอำฉันใช่ไหม บอกฉันมาเถอะน่า เธออำฉันใช่ปะ เธอไม่อยากเลิกกับฉัน เธอก็เลยพูดว่าเธอท้อง แบบนั้น เพื่อที่จะไม่ให้ฉันเลิกกับเธอ ตลกน่า ฉันท้องก็คือฉันท้อง ส่วนนายจะเลิกกับฉันหรือเปล่า มันก็แล้วแต่นาย แต่ฉันจะให้นายรู้ไว้ ว่าฉันท้อง ท้อง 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 แล้วก็ท้อง 100% จ้ะ อยากได้ที่ตรวจครรภ์ไหมล่ะ ฉันจะเอามาให้พรุ่งนี้ หรือถ้านายไม่เชื่อ ก็ไปเอาที่ตรวจครรภ์มาให้ฉัน ฉันจะทดสอบให้ เฮ้ย ผู้ชายบ้าๆ ฉันไม่เสียเวลายุ่งกับนายแล้ว จำเอาไว้ ฉันกับนายไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว จำเอาไว้ ต่อจากนี้ ฉันกับนาย ก็แค่คนอื่น ผู้ชายเห็นแก่ตัว ห่วยแตก ท้องก็ไม่รับ ก็ช่างสิ แต่ฉันก็ยังรักนายอยู่ดีนั่นแหละ แต่ทำยังไงได้ นายไม่รักฉันแล้วนี่นา ช่างมันเถอะน่า ลูกคนเดียวฉันเลี้ยงเองได้ นายไม่ต้องมาห่วงหรอกนะ ฉันท้อง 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 บ้าบอชะมัดเลย ฉันยังเป็นนักเรียนอยู่นั่นเนี่ย จริงๆเหรอ เธอจะให้ยายเกตไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกา5 ตลบอย่างนั้นน่ะ ทำไมล่ะ ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกแปลกๆ เธอก็รู้สึกเหมือนฉันใช่ไหม ว่ายายเกตมันท้อง เธอรู้เหรอ ก็ดูแล้วมันแปลกๆนี่นา ฉันจะต้องพิสูจน์ให้ได้ ถ้ามันท้องแล้วก็ ลูกมันจะต้องไหล ยีบ้า มาแล้วเหรอเกตไปเราไปเล่นรถไฟเหาะกันอันดับแรกเลย ดีไหม เฮ้ย มันจะไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ อย่าพูดมากนะ ก็ได้ เล่นก็เล่นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็แค่รถไฟเหาะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ เกตแต่ว่า 3,000 เอามาให้ฉันด้วยก็แล้วกัน และฉันจะเหาะให้พวกเธอดูเป็นขวัญตา เฮ้ย สู้ๆ แค่รถไฟเหาะรอบเดียวมันจะเป็นอะไรไป ก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะ ฉันเก่ง เก่งที่สุด พวกเธอตามฉันมาเร็วๆ เฮ้ย 3,000 3,000 3,000 อย่างน้อยฉันก็ได้กินชาบูแล้ว โหย สุดยอดไปเลย นั่นน่ะสิ โอ้ยหัวใจฉันจะวายอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงดี ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เสียงสองจะมาแล้วฉันกลัวมากเลย แล้วใครชวนเธอมาเล่นล่ะฮะหยิบบ้าเอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงจะไม่มีแล้ว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะทุกคนช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไมไม่ได้ยินเสียงยี่เกตร้องเลยสักแอะเดียวเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันตายแล้วตายบนเครื่อง เครื่องนี้จะมีอาถรรพ์แน่นอน พวกเธอ คิดบ้าอะไรฉันยังไม่ตาย เธอยังไม่ตายเหรอยายเกตฉันก็คิดว่าเธอตายไปแล้วนะเนี่ย สรุปว่าเธอท้องจริงๆหรือเปล่าฮะเกต ถ้าเธอรู้ว่าฉันท้อง เธอจะพาฉันมาเล่นรถเหาะทำไมล่ะฮะ ฉันขอโทษ ไม่เป็นไรหรอกน่า แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกปวดท้องมากเลย โอ๊ย ปวดจัง เกตมันเธอเป็นอะไรนะอย่าบอกนะ ว่าเธอจะท้อง โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ เธอจะคลอดรถไม่ใช่ โอ๊ย สับสนไปหมดแล้ว เกต เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันมาทันใช่ไหม เกตฉันมาทันใช่ไหม ขออย่าให้เธอได้ท้องจริงๆเลย ฉันเป็นห่วงนะเนี่ย ห่วงจากใจจริงๆเลย เฮ้ย อะไรกันน่ะ พวกเธอทำอะไรกัน เกตเธอเป็นอะไรบอกฉันสิ ฉันขอโทษนะ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ทำ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำสาบาน นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย พวกเธอทำอะไรกัน หนูไม่ได้ทำค่ะ หนูไม่ได้ทำ เสียงหนูหายหมดแล้ว เกต เธอ ฉันปวดท้อง ปวดมากๆเลย เหมือนว่า มีอะไรบางอย่าง กำลังจะออกมาแล้ว หมายความว่า เธอ ไม่รู้เหมือนกัน ลูกคงจะออกมาแล้ว เกตเธอท้องจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าพาเธอมาที่นี่เลยอะเกตขอโทษจริงๆ เกต ไม่เป็นไรหรอกนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ออกมาแล้ว ทุกคนดูสิ เกตคลอดลูกออกมาแล้วจริงๆด้วยคลอดลูกบนรถไฟเหาะเนี่ยนะ บ้าชะมัดเลย